ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมา <laughs> คลิปที่สองของปี สองพันยี่สิบสอง นะก็คือเนื่องจากว่าหลังจากคลิปที่แล้วที่เบลทำออกไปใช่ไหม ก็ก็มีคำถามบางส่วนที่ ดี เอ็ม มา แล้วก็มีบางส่วนที่แบบเขียนมาถามโดยตรง แล้วก็จะหยิบมาสักแบบข้อนิดๆหน่อยๆเนาะเพื่อมาเป็นแบบพูดคุยกัน คิว แอนด์ เอ นิดนึง เดี๋ยวจะมาเปิดดูกันเลยดีกว่าก็จะมาถามคำถามแรกกันก่อนดีกว่าเนาะ คือคำถามแรกก็คือแพ้ท้องไหม ก็จะบอกว่าช่วงสัปดาห์ที่หกถึงสัปดาห์ที่สิบเอ็ดอะหรือช่วงระยะสามเดือนแรกก็คือแพ้ท้องอย่างที่บอกไปว่าคือไม่สามารถทำงานได้ ก็เลยทำให้ต้องไปหาหมอแล้วก็ให้หมอเขียนใบลาหยุดมาให้ก็คือประมาณสี่อาทิตย์มั้ง ใช่แหละประมาณ สี่ห้า อาทิตย์ประมาณนี้ คือกลิ่นกลิ่นมันรุนแรงขึ้น กินข้าวไม่ค่อยลงแบบบางทีกินข้าวไปแบบอยู่ๆก็คลื่นไส้ออกมาอะไรเงี้ย ก็จะแบบผะอืดผะอมอยู่ตลอดเวลาเลย ก็เป็นอาการแพ้ทั่วไปของคนปกติเนาะ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ สวัสดิการที่สวีเดนตอนท้องเป็นยังไง ที่สวีเดนสวัสดิการตอนท้องน่ะหรอ อันนี้ต้องหยิบอีกข้อหนึ่งเข้ามาพูดด้วยว่าตอนเนี้ยช่วงโคโรนาใช่ไหมอย่างสวีเดนมีมาตรการว่าหลังจากวีคที่ ยี่สิบ เธอต้องหยุดอยู่บ้านสำหรับหน่วยงานที่มีความเสี่ยงเสี่ยงต่อการติดโควิดได้ อย่างเช่นเบลทำงานเกี่ยวกับเอ่อผู้ช่วยพยาบาลเอ่อหรือก็คือชื่อว่า undersköterska อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มีความเสี่ยงค่อนข้างสูง ทางหัวหน้าหรือทางที่ทำงานก็จะแบบประเมินผลให้ว่าเธอควรจะอยู่บ้านหลังจากวีคที่ ยี่สิบ นี่ก็เป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งของสวีเดนในช่วงโคโรนาช่วงนี้ พอพูดถึงหลังจากอยู่บ้านที่วีคที่ ยี่สิบ แล้วเนี่ย เราจะได้เงินไหม เพราะว่าเงินมันก็เป็นส่วนสำคัญถูกไหมว่าเราจะได้หรือไม่ได้ นี่ก็ได้ทำการส่งก็เลยส่งเรื่องไปทางไปทางรัฐว่าเออเราอะต้องการเงินชดเชยหลังจากวีคนี้จนถึงข้อกำหนดของเราวันนี้อะไรเงี้ยก็ส่งไปหาเขาแล้วเขาก็จะคำนวณอะไรต่างๆกลับมาแล้วมาบอกแล้วว่าโอเคเธอผ่านนะเดือนเดือนนึงเธอจะได้เงินเท่านี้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 จนถึงวันนี้อะไรประมาณนี้ก็ว่าไปอันนี้ก็แบบอธิบายคร่าวๆดีกว่าว่าจะได้ไม่ต้องลง detail เยอะส่วนถ้าใครอยากอยากจะรู้ detail มากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้คลอดเองหรือว่าจะผ่าต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าที่สวีเดนเขาแนะนำให้คลอดเองถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จะให้คลอดเองแต่สำหรับคนที่กลัวการคลอดมากๆหรือมีปัญหาหรือมีอะไรต่างๆเขาก็จะผ่าให้ก็จะนัดวันผ่าอะไรประมาณนี้แต่แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าคลอดแบบธรรมชาติแล้วแล้วถ้าจำไม่ผิดนะถ้าเกิดคลอดธรรมชาติแล้วใช้เวลาหลายชั่วโมงแล้วรู้สึกว่ามันมีอาการผิดปกติหรืออะไรสักอย่างก็จะเข้าห้องผ่าด่วนพยาบาลหมอหรืออะไรแล้วแต่เขาจะแนะนำว่าคลอดเองดีที่สุดเพราะว่าหนึ่งแผลรักษาไวร่างกายของเราอ่ะหลังจากคลอดออกไปแล้วมันจะแบบฟื้นตัวได้ไวขึ้นก็จะแนะนำการคลอดเองส่วนเบลก็จะคลอดเองนะคะก็รอดูว่าจะได้เร่งคลอดหรือว่าจะหรือว่าน้ำจะเดินก่อนกันนะน้ำหนักขึ้นเท่าไหร่คะก็ อยากจะบอกว่าเรื่องน้ำหนักมันเป็นเรื่องอะไรที่sensitive มากในยุคยุคนี้สำหรับเบลนะ อย่างเบลเคยมีประสบเคยถามคนอื่นมาเหมือนกัน แล้วก็แบบพอตัวเองได้มาท้องเองก็เลยรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอะน้ำหนักจะขึ้นมากขึ้นน้อยอะมันไม่เกี่ยวอะไรเลยเว้ยถ้าเกิดลูกเราในท้องทุกอย่างกราฟดีทุกอย่างก็คือเรื่องน้ำหนักตัวเราก็คือไม่จำเป็นเลยก็ค่อยเป็นลดหรือถ้าใครโอเคฉันปล่อยอย่างนี้ก็ได้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ตัวเบลนั้นบอกว่าน้ำหนักขึ้นเยอะไหมก็บอกว่าขึ้นเยอะพอตัว แล้วก็มี plan ว่าจะให้นมลูกเอง เพราะว่าหลายๆ คนก็บอกว่ามันดีต่อลูกแล้วก็ดีต่อระบบร่างกายของเราด้วย บวกกับหลังจากคลอดเสร็จเบลจะเริ่มออกกำลังกายเหมือนเดิมก่อนจะตั้งท้องเงี้ยเบลเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว สามถึงห้า วันต่ออาทิตย์อะไรเงี้ยแล้วพอมาท้องเหมือนกับว่าฮอร์โมนในร่างกายมันเปลี่ยนไปอะมันทำให้รู้สึกเหนื่อยง่าย ไม่ไม่สามารถออกกำลังกายขยับเขยื้อนได้เหมือนเดิม แล้วบวกกับเราเคยแท้งมาก่อน แล้วก็กลัวการที่แบบออกกำลังกายหนักเกินไปจะแท้งอะไรเงี้ยมันทำให้เรากลัวหลาย ๆ อย่างเลยทำให้เราหยุดออกกำลังกายช่วงท้องไปสักพักใหญ่ ๆ จนมาช่วง week ที่ ยี่สิบแปด จนถึง week ที่ สามสิบห้า คือออกกำลังกายแบบนิ่ม ๆ ออกกำลังกายตาม YouTube หรือแบบพวก Private Workout อะไรพวกนี้ก็คือออกตามเขา ก็คือออกง่ายๆ เบาๆ สบายๆ เพื่อให้แบบร่างกายขยับนิดหน่อย แต่ถ้าคลอดน้องคนนี้ออกมาแล้ว ก็จะออกกำลังกายเหมือนเดิมนะจ๊ะ ทานอาหารหรือทานอะไรเป็นพิเศษไหมเช่นอาหารเสริมหรืออะไรอย่างนี้ ก็ต้องบอกว่าที่สวีเดนเขาไม่ค่อยแนะนำให้ทานอาหารเสริม เขาแนะนำให้เราทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ส่วนอาหารเสริมนี่เออหมอที่ไปดูตลอดนี่ก็คือเขาไม่ได้บอกอะไรเลย นอกจากจะให้กินยาธาตุเหล็กแค่นั้นเอง เพราะว่าธาตุเหล็กค่อนข้างต่ำก็เลยเป็นอย่างเดียวที่ทานอยู่ตอนนี้ นอกนั้นก็คือทานอาหารปกติทั่วไปเลย จะให้ลูกใช้นามสกุลใคร ก็คือจะให้ลูกใช้นามสกุลของแฟนนะคะ จะให้น้องถือสัญชาติไทยไหมคะ อันนี้ยังอยู่ในในมุมที่กำลังคิดอยู่ว่าจะให้ถือหรือไม่ให้ถือดี เพราะรู้สึกว่าคือเรารู้เพศแล้วใช่ไหมก็คือเพศชาย ก็ถ้าจะให้น้องถือสัญชาติไทยก็คือน้องต้องไปเกณฑ์ทหาร ซึ่งเราไม่ค่อยชอบในโครงสร้างอันนี้ของที่ไทยสักเท่าไหร่ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าอาจจะไม่ถือสัญชาติไทย ขอขอคิดไปในเรื่องอนาคตก่อนต้องต้องคุยกับแฟนก่อนว่าเออถ้าน้องถือสัญชาติไทยอะไรอะไรหลาย ๆ อย่างอาจจะเกิดขึ้นที่ไทย อาจจะแบบต้องแบบบินกลับไทยเพื่อไปเกณฑ์ทหารหรือแบบตอนนี้ถ้าถามตอนนี้ก็คือไม่อยากให้ถือ แต่ถ้าในอนาคตก็คือค่อยว่ากันอีกทีละกัน นี่ก็เป็นคำถามทั้งหมดที่รวบรวมมาแบบย่อยๆ เล็กๆ น้อยๆ อะไรอย่างงี้นะทุกคน ก็ถ้าใครรู้สึกว่ามีอะไรอยากจะถามคำถาม ไม่ว่าจะถามเกี่ยวกับการตั้งครรภ์หรืออะไรชีวิตในสวีเดนหรืออะไรต่างๆในสวีเดนก็สามารถเขียนกันมาได้นะเราจะได้ทำการ search ข้อมูลแล้วก็หาข้อมูลอะไรมามากกว่านี้ แต่อันนี้คือแบบเอามาแบบย่อยๆ ง่ายๆ ชิลๆ สบายๆ แล้วก็มาพูดคุยอย่างนี้เพราะเบลพยายามจะเริ่มกลับมาทำช่อง YouTube มากขึ้นกว่าแต่ก่อน <laughs> บางเรื่องที่เบลอาจจะยังไม่ได้ตอบในวันนี้ แต่อาจจะตอบในวันข้างหน้าก็ได้ โอเคค่ะ ทุกคนก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย